มาเจอแฟนเจ้าคงออกมา ได้มาเจอแฟนคงออกมา โอ้ผมลาแล้วไอ้ลาเจ้าไปเลยดีมาแม่นายห้ามดีมาที่ตะวันจากเขาหลอกตาพอสิก็ได้เก็บมาเดินมาปีละเวลาขอบคุณสำหรับคุณตาที่ส่งมา ให้คุณ เสียงใจเสียง เสียงไปล่ะ สาวหน้าเสือยิ้มให้แน่เด้อแฟนเพิ่นแย่เพิ่นเพิ่นและเจ้าคงแก่เพิ่นเพิ่นกะจังติดต่อไล่ก็ลองยิ้มให้สักคน ดูตนคนคิดทอดเจ้าแน่เด้อได้มาเจอแฟนเจ้าคงออกมา ได้มาเจอแฟนคงออกมา โอ้ผมลาแล้วไอ้ลาเจ้าไปเลยดีพ่อแม่นายห้ามดีมาถึงตะวันตาเขาหลอกตาพอถึงจะได้เก็บบ้านเดินตามปีละเวลาขอบคุณสำหรับตาที่ส่งมา ยิ้มให้คุณเดิม
ขอเสียงคนบ่ทันเมาเลยจ้า
กินเราหยังคือว่าเมา
เราพี่ เฝ้ายกเฝ้ายก อ้ออ้ออ้อ โอ้ยนางผมมาคนผู้หญิงกินเหล้ายามเมามาใส่ตาสอดซองน้ำไหลดีคนสวยแล้วดอกไปตาเจ้าสองมองเที่ยวเกมรถดังจะเป็นใจดีมาโคตรเปลี่ยนของเปลี่ยนตัวใส่ของเอาใส่ของเอาสิคอเอาไปแค่ไหลบ่แค่สิกินเหล้า กินเหล้าสิเป็นใส่เสียงเพียงบ้านบ่ใส่ชีวิตหรือความจัดปานสิดูเรือดูไม่เล่าข้าว เราข้าวเลี้ยวเศร้าก็ยอดกันแล้วเมียสิ่งเมียเจ้าเมียท่านหญิงก็จะชอบอายปล่อยคนหอมมาโซดาหรือว่าเราเขาเจอกับหลอกที่เล่าบอกมา เถิดที่เถิดน้องรักเขาโยกกันทางที่มาเป็นอันมาพี่สาวผู้หญิงกินแม่แท้ไหลเป็นแท้ เห็นนอนดังไฟผมลงรักคนผู้หญิงชอบเอา คอยยิ้มเบาๆดื่มเหล้ารักสองคน ใครจะว่าให้คนสวยหน้ามนเราไม่สนสองคนเฮามักมัวไอ้สิว่าน้องคนเกเร ดื่มเหล้าเมาเซ ทางเทลงตัว ไอ้นี้อยากคอยรับสวนไว้ให้เนื้อนวลล้มลง คืน ขอบคุณแม่สีนวลนะคะ ขอบคุณน้องฟุกนิวซีแลนด์ ไผสิเว้าอีน้องน้องไว้บ่ได้ใจสิขอมาน้องขอมันแต่บ่ต้องอยากใจสิมันดูแลใจดูแลด้วยนะเสียงสาวเจ้าท่าสายตามองพิศวาสธรรมชาติคนเราเกิดมาหลังสงสัยชีวิตสัปดาห์ผู้ที่น่าชอบความอยู่ที่พังชาวการเกิดของการที่ได้เป็นแค่สี หัวเมาเรือเมาสูงที่ ที่มันกิน ตั้งกินเราเมามาเห็นคนกินไปไหนที่ ลืมสะกงเมามอนสัน ลืมสะกงเมามอนสันกินแล้วก็แบบหลังเมาจนลืมแก้ว สีดังเมา จนลืม แก้ว ขอบคุณมากใหญ่นะคะ ขอบคุณท่านรองเสียงวิหกค่ะ
พี่น้องเอ๋ย อุดรเดชถึงผู้ขารับตำแหน่งโคโลย ทางจิตใจบ่เป็นทุกข์ลูกได้ดีมีสั้น ผู้ขามีลูกน้องกันอยู่สองคน คนที่หนึ่งก็คือพิมพร พิมพรตอนนี้จะเป็นเมียของพญาสุวรรณราช แต่ยังบ่ทันได้แต่งตั้งให้เป็นมเหสี ส่วนคนที่สองก็คือจังกร จังกรเป็นลูกชายคนเดียวของผู้ขา และก็มีหลานอีกสี่คน คืออรชร บังอ่อน พรพันธ์ และก็แพรวา เห็น
พี่ ฮะ แนะนำหนูแน่
โอ้ พี่น้อง
หนูสวย
โอ้ ยังมาสู่ไกลนะทอง พี่ดังเอาคนเอา พี่น้องเอ้ย มันเมียผู้ขานี่เนี่ย เมียผู้ขาตายไปนั่นแล้ว อันนี้เนี่ย คือนมจี นมจี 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 โอ้ย
เฒ่าปอบเอ้ย นมกับว่านมซื่อๆ เศร้ามาหาสเต็กหยังบ่เป็นหำแข็ง
เบิ่งดูดำ
แสดงว่าล่อกินกันเด็ด
บ่แน่ล่ะ หรือบอกง่ายๆ คือข่อยนี่เป็นขี้ข้าเฮียนหลังนี้ แต่ว่าสามสี่ตัวนี่เป็นข้าขี้เขา
มาบอกตัวโตคือจังหมาเถอะวะ
เฮียนหลังนี่ขี้คร้าน ขี้คร้าน บ่สร้างเวียกสร้างงานหยัง เว้าตายแต่พื้นคน ยามกลางเว็นผลิตไฟแข้งเด้อเฮียนข่อย ตกยามมาแล